ข่าวต่อไปของเรานะคะโครงกระดูกขี่จักรยานได้ทำการก่อเหตุความวุ่นวายและฆ่าคนไปทั่ว
ฮะ อะไรวะโครงกระดูกขี่จักรยาน
ซอยเลยค่ะทุกคนครับเรามาฟังเสียงจากผู้เสียหายเราดีกว่าค่ะ
มันจะไปมีจริงได้ไงวะ ใครเชื่อก็แย่แล้ว
สวัสดีค่ะฉันเป็นผู้เสียหายมันน่ากลัวมากเป็นโครงกระดูกมันพยายามจะไล่ฆ่าฉันฉันเกือบจะไม่รอดแล้วแต่ว่า มีพระคุ้มครองดีๆเขาฉันก็เลยรอดมาได้ค่ะ ต้องขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณ
โอ้ยป้าเป็นไข่เนี่ยเปียกหมดแล้วโว้ย
โอ้ยก็อยู่แถวเนี้ยเองเดินมาตรงเนี้ยมันก็เปียกสิรดน้ำต้นไม้อยู่
แล้วป้าเป็นใครมาบ้านนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้ก็เห็นว่าบ้านหลังเนี้ยเล่าว่าผีดุมากเลยนะปั่นจักรยานวนไปวนมาแล้วก็มีเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งเด็กนี่กลัวมากเลยอะ
อ่ะฮะ อ่า
ใช่แต่ป้ามาอยู่ตรงนี้ก็ป้าก็มาอยากรู้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจ
อ๋อป้าอยากรู้อยากเห็นว่างั้นสินะ
อ้าวก็แค่อยากรู้อยากเห็นเอง
สรุปบ้านนี้ก็คือบ้านที่มีผีสินะ
ใช่แล้วอืม
เข้าใจแล้วล่ะบ้านหลังนี้เองสินะเอ้ย
อืม
จันลูกตกบ้าน
อะไรนะครูบา
จันลูกตกบ้าน
ครูบาตกบ้านเหรอโอเคเข้ามาแล้ว ครูบาครูบาตกบ้านครูบาเกิดอะไรไป เกิดอะไรไหม ครูบาเกิดอะไรขึ้นเล่ามา
ผีตัวนั้น มันชั่วร้ายมากอย่าเข้าใกล้
เล่ามาสิ
อาคมของมัน
ทำไมนะ ไอ้ผีส้นตีนมึง โดนกูแน่เพราะกูน่ะ ผีฟ้าต้องโกงไงล่ะ ไอ้ผีส้นตีนงอมาจากร่างเด็กอยู่นี่นะ
You can do anything to me.
อ่ะพูดเชี่ยแล้วว่ากูฟังไม่รู้เรื่องเว้ยกูรู้แค่ว่ากูจะปราบมึงอัปปชิจาปชิจา อะฮะ เอ้ย
You ชนะอะไรไม่ได้หรอก
ไอ้ผีชั่วไอ้ผีเลว
ได้สิ
ครูบา
เพราะมีฉันเข้ามาด้วยไงล่ะ
ครูบา
มาร่วมมือกัน
มาแล้วสินะ
จัดการไอ้ผีชั่วนั่น
ผีเชี่ยมึงใช้กูดูถูกกูเกินไปแล้วกูรู้ไปว่ากูคือใครหมอผี Pratonggo ไงล่ะ ตื่น ตื่น ตื่นตื่นใช่
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ในที่สุด หนูปลอดภัยแล้วนะ
โอ้
เมื่อกี้นี่โดนผีเข้านะมันจบแล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลย
โอ้ยสักทีเว้ยเหนื่อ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 ยไม่ไหวนะอายุมากแล้ว
ผีเก่งมาก
ใช่ใช่ใช่จริงจริงจริง
โอ้เกิดอะไรกันขึ้น
ป้าจากไหนเนี่ย
โอ้อยู่บ้านแถวเนี้ย
โอ้ไม่เกี่ยวป้า
ไม่ ไปเลยไปเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ ไปเลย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 
ไปซะไปซะอยู่ไป
ทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่ไล่มันออกไปจนได้
โอ้
ลำบากกับมันมากเลย
โอ้สบายมากแค่นี้สบายมากเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยมึงอะเอ้ย
You cannot defeat me.
เอาไงดีวะ
เฮ้ย
เอาไงดีวะ
แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะอ่อนแรงลงแล้วเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่ แปลว่าเราก็สามารถจะ เอา
ลุงช่วยปราบมันให้สำเร็จได้ไหม ไม่อยากอยู่กับมันแล้ว ลุงช่วย ปราบเอามันออกไปจากที่นี่
ฟังนะหลาน โกยเถอะเป็นกูกูก็หนี
อู้ โอ้ว้า อู้
อู้
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย Tiny one.
ไอ้เหี้ยออกไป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 อ ไปออกไปมึงออกไปออกไป เอ้ย อะไรวะ เอ้ย ไปเกิดใหม่ซะไอ้ผีเหี้ยผีเวร มึงออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้วออกไปซะ โอ้ย ผีเวรเอ้ย นี่โดนน้ำมนต์นี่น้ำมนต์ เมื่อไหร่แกจะยอมไปสักทีฮะ
ไปไหน
ไปเกิดใหม่ไง หมายความว่าไงแกไม่รู้วิธีไปเกิดใหม่ได้ไง
You need to show me นะ
ยังไงแกต้องการอะไร
จะปล่อยไปใช่ไหม
ได้แต่ แกจะต้องบอกว่าอยากไปเกิดเพราะอะไร แกต้องการอะไร
เออ
ก็ได้ เดี๋ยวกูจะพามึง ไปทำในสิ่งที่มึงอยากทำ แล้วไปเกิดใหม่ซะตกลงไหม เขาตกลงไหม ตกลงไหม
Fine.
โอเค ร้านน่ากินเต็มหมดเลยนะแต่ว่าเลือกร้านนี้ ดูนั่นสิข้าวเรียงเป็นเม็ด ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
แค่นี้ใช่ไหมพี่ โอเคครับ
โอ้ยเชี่ย มึงอย่ามาอย่างนี้อีกได้ไหม อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
แล้วถ้าไอมีครั้งที่สามล่ะ
ก็อย่าให้มีครั้งที่สี่สิ
ถ้าไอมีครั้งที่ห้าหกเจ็ดปลาฉลามขึ้นบก
ฮ่าฮ่าฮ่าตลกมึงอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า มันทำตัวดีๆซะ กูจะได้พามึงไปเกิดใหม่ดีๆโอเค
ก็ไอเป็นผีก็ทำตัวแบบผีสิ
มันไม่ใช่เรื่องไงให้กูตายขึ้นมาจะเป็นยังไงฮะ ตลกบ้ามึงสิฮะ มึงอยู่นิ่งๆเลยนะ มึงตลกกับกูไปแล้วไอ้ผีเวรไอ้ผีนรกมึงกล่าวหากูไอ้เหี้ยมึงแช่งกูไปตายไอ้ผีเวรมึงดูถูกหมอผี Pratonggo มากเกินไปแล้วนะไอ้
พี่ไหวไหมครับ
ข้าวไม่กินแล้ว เฮ้ย เอาไปไหนวะ หยุดหยุดหยุดรถหยุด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  หยุดก่อนหยุด เอ้ยเป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
ก็ I mean it's good, it's good.
รู้ไหมบางทีถ้าได้ไปเกิดใหม่แล้ว อาจจะได้เที่ยวอย่างนี้อีกนะ ผีมันดียังไงอะ
อืม
ฮะ
อาจจะยัง
อาจจะยังอะไร
I mean มันก็ดีแต่ I อยู่แบบนี้ของ I ก็สบายดีนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่กูไม่ให้มึงอยู่กูตลอดหรอกนะ ไปเกิดใหม่ได้แล้ว
เอ้ย
จิจิล้อเลียนกูเหรอมึงล้อเลียนกูเหรอฮะ
ก็ I ไม่ได้ล้อ I แค่ติดนิสัยมาจาก you
เอาออกไปออกไปจากบ้านกูได้แล้วออกไปได้แล้ว
ก็ you บอกจะโชว์ที่ทำให้ I อยากไปเกิด ยังไม่เห็นมีอะไรให้ I อยากไปเกิดเลย คือ I mean living is good. I know I learned it already, but what else? ก็ยังไม่อยากไปอยู่ดี
เอาล้อเลียนล้อเลียนเหรอ ล้อเลียนเหรอ เฮ้ย
Hello.
โอ้
มาแล้ว
เอากลับมาแล้วเหรอ
Yeah, I just visited.
ไปไหนมาเนี่ยฮะ
I just visited สวรรค์
อืม
Oh yeah, in heaven I saw this แมวแต่ว่าชื่อหมา It was like waiting for their owner.
ตัวอะไรวะ
Did you say that แมวที่ชื่อหมา
อืม
แมวที่ชื่อหมา
ใช่
ชื่อหมาจริง ๆ ใช่ไหม
เออจริงแต่ว่าทำไม
เออหรือว่า หนู
แล้วทำไมแมวที่ชื่อหมาทำไมหมายังอยู่ตรงนั้นอีกอะ
ไม่รู้มัน
Why
หรือว่ามันรอเจ้าของอยู่หรือเปล่า
What?
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
<laughs> ต้องเรียกกันด้วย Why you don't reborn yet มา
งมงมอะไรกันฮะ ไปหมดเวลาเศร้าแล้วนะ
Pratonggo don't
เฮ้ยทำไมต้องรุนแรงเนี่ยฮะ เนี่ยถ้าเป็นซะอย่างนี้ไง
ไม่ ทำไม dog ยังไม่ไปเกิดใหม่ ทำไมก็ไม่รู้
นี่แหละนะความหมายของชีวิต มันก็มีแค่นี้แหละนะ การที่เราได้ไปอยู่กับคนที่เรารักบางทีก็เราอาจจะได้เจอเขา
เออ
ก็ได้นะ ไปเถอะ
Thank you, thank you นะ Pratonggo
ถึงกูจะไม่เข้าใจที่มึงพูดไปเถอะนะ
I understand it now. Maybe life is just only this.
อืมมึงไปเถอะนะ ก่อนที่จะหมดเวลานะ
Maybe I can see you in another life.
อืมอย่าเจอกันอีกเลย ไป ไปเกิดมาได้แหละ ก่อนแสง จะหมด
Thank you so much Pratonggo.
อ่ะไป
Life is so precious.
You see, she mentions that living is not good, but living had all the colors, all the surroundings, all the greenery. Frederick is now facing life.
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกูกลับบ้านไม่ได้อ้าเดี๋ยวกูกลับบ้านไม่ได้ใส่เสื้อไหนกูเปียกอ้าวไอ้ตันพอแล้วไอ้ตันไอ้
She sees birds flying around. She sees trees, grasses, and blue sky. But she is in disbelief. She thought all her life, death is final. Being a ghost is final. No rebirth. But look at her, enjoying life.
รถกู
อ๋อรถมึงเหรอ
รถกูเหี้ย
ไม่ใช่รถรถ
โอ้ยไม่ต้องพ่อกูเครียดกว่านี้อีก
รถพ่อท่านกูจะเครียดหนักเลย
โอ้โหกูแบบ depress หนักกว่านี้ โอ้ my god โอ้
Feeling all the sounds, feeling the breeze, leaves from trees fell down in front of her. She is now living again. Oh. She's living again.
ออนไม่นะออนอย่า
มึงแล้วนะควันโอ้โหโดนโดนหน้าตั้นโดนหน้าตั้นไม่เป็นไร
ไม่เสีย
Right there.